สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเมนูครัวพี่หนูกันนะคะ ครัวพี่หนูจะมาแกงส้มผักปัง อันนี้น้ำ อันนี้ปลา อันนี้น้ำพริกแกงส้มนะคะ นี่ ตอนนี้เราก็จะเริ่มติดแก๊สก่อน นี่ เราต้องติดแก๊สต้องให้น้ำเดือดแล้วเราถึงจะต้มปลานะคะ นี่ อันนี้น้ำก็เดือดแล้ว เราก็ใส่ปลาลงไปเลย นี่เราก็ต้มปลาให้สุกก่อน เราก็เอาปลาออกแล้ว เราก็เอาปลามาโขลกในพริกแกงนี่แล้วนะคะ นี่เราก็แกะมาโขลกในพริกแกงแล้ว เราก็ใส่เลย เราก็ใส่เลยนะคะ นี่เราก็คนเลย นี่ก็เริ่มเดือดแล้ว เราก็จะใส่เลย อันนี้เราล้างแล้วนะคะ นี่เราก็จะใส่เลย นี่ผักปัง นี่เราก็ใส่เลยนะคะ เราล้างเสร็จแล้ว นี่ แล้วเราก็คน นี่ เราก็จะใส่เครื่องปรุงไปเลย เราใส่รสดีหน่อยนึง เราก็ใส่ชูรสหน่อยนึง เราก็เหยาะน้ำปลาหน่อยนึง เหยาะเสร็จเราก็จะบีบน้ำมะขามใส่ไปด้วยเลย นี่ เดี๋ยวเราคั้นก่อนนะคะ เรายังไม่ได้คั้น นี่เราก็จะใส่ไปเลย เปรี้ยวเค็มกำลังพอดีเลย ครัวพี่หนูทำกับข้าว ง่ายๆ สไตล์ง่ายๆ ทุกคลิปเลยนะคะ อร่อยทุกคลิป ใครชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ